ทุกคนเป็นผลไม้รวมที่แม่ตู่ปั่นกินนะคะหมักนัดเนาะบักองุ่นบางที่ก็สิเป็นบักเอ่อบลูเบอร์รี่สีดำๆบักแอดแบร์สตรอเบอรี่ หมักแคนตาลูปแล้วก็ เซลารี่นะคะ กล้วยกล้วยนี่แช่ในตู้เย็นบ่กินกินบ่ทันน่ะทุกคนมันบ่เสียดอกว่าแต่เปลือกมันบ่สวยมื้อนี้แม่ตู่ก็เลยสิมาตัดกันอ่ะมาเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยจ้ะกันก่อนนี่ลงไปในนี้เลยโอ้เห็นซ้ำบ่แหละอ่ะบ่เห็นกะยา นี่นะคะส่วนอันนี้ก็จังสิได้ปอกลงมารุ่น นี่ ล้างแบบหูดๆเอาเลยทุกคนอนามัยจัดลายตายไว้เนี่ย อนามัยจัดลายตายไว้ นี่ สิได้ยากนี่ น้ำเย็นเจี๊ยบเลย เฮ้ยมันหวานเว้ยถือต่างเล่นน้ำไปเลย ส่วนแม่ก็ตัดมันออกตัวน้ำตุ้มไหมอ่ะ อันนี้ต้องล้าง ที่ละการนะคะทุกคนไม่ตู้สอบรสชาติมันน่ะ ไม่ตู้สอบรสชาติมันหอมดีละกับเซลเลอรี่นี่มีประโยชน์นะคะ คุณละเพิ่นอีด็อกเตอร์ยังไงวะดิ <laughs> สร้างแล้วถอ เราก็ตายพี่ดีกว่าตายจอยนั่นล่ะ ตายพี่ดีกว่าตายจอยอ่าเพราะว่าดินมันสิอยู่กาบมันน่ะทุกคนกี่ดินมันอยู่กาบไหมเนี่ยมันสิอยู่อันกับกาบมันเท่ากับมะลางเอา เดี๋ยวก็สิ หั่นไว้ยังนั่นกะ เอามาหั่นไว้แล้วเขาก็เอาไปแช่แข็งนะทุกคน นี่เออเว้ย อันนี้บ่ต้องใส่เด้อค่ะไหนมันมันแก่แล้วเมื่อนี้มันก็ใส่ได้ ส่วนบักนัดส่วนบักนัดกับบักบักอันนี้เขาก็บ่ต้องล้างเพราะว่าเอาล้างจักหน่อยล้างจากทางนอกเพราะว่าเขาบ่ได้ใส่เปลือกมันน่ะทุกคนบักนัดเขาก็บ่ได้ใส่เปลือกมันเนาะ เนี่ย ล้างแล้วก็เดี๋ยวเขาสิมาจัดมาแต่งมาหั่นนะคะว่าสิ หั่นแบบใดจังใดนู่นนี่นั่นอ่ะ นี่เลย ส่วนบักกล้วยนี่เดี๋ยวเขาจะสิมาหั่นมาหั่นเป็นเอ่อเป็นตอนนะคะหั่นเป็นตอนแล้วก็เฮ็ดเป็นขอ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 มารวมกันไว้ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ อันนี้ก็คือว่าบ่มีเม็ดนะ อืม ข้างหลังคือมีเม็ดหรอ มันเขียนว่าแคนรอท แคนรอทก็คือว่า แคนรอทก็คือว่าบ่มีบ่มีใน เอาขวดมันออกนะทุกคน ขวดมันออกจากนั้นเราจะไปปั่นได้นะ จริงๆควรที่สิตัดเครื่องดีบ่ฮึเขาสิตัดเครื่องดีบ่ ว่ามันหน่วยน้อยไม่ตัวบ่ตัดดอก ไม่ตัวสิเอาแบบนี้แหละ เอาง่ายๆเท่ากับ มันกินบ่หมด กินบ่หมดเราเสียดายน่ะมันขึ้นหลอกขึ้นล่าไปจังซี่เนาะก็เลย อืมนี่หน่วยใหญ่ กินเลย หน่วยใหญ่ให้กิน แบ่งไปประตูละอย่างละนิดอย่างละหน่อย เจ้าเฮ็ดอีหยังเนี่ยค็อกเทลบ่พะนะ เออนี่แหละสิเฮ็ดค็อกเทลสู่กินว่าซั่นดอกยามแม่ตู้ปั่นซะแท้เพิ่นก็ เพิ่นก็บ่ออนซ้อนนำเนาะ บักองุ่นมันก็มีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่แต่ทุกคนเพราะฉะนั้นยามเด็ดก็เบิ่งเอาขวดมันออกคักๆเด้อ เอาขวดมันออกคักๆ กวนมันออกคักๆกันจัง นี่ นี่ ได้แล้วบัดนี้ ตอนแรกว่าสิ นี่เลย หั่นเครื่อง ตอนแรกว่าสิใส่เขียงเอาเดี๋ยวเซลลูรีจังใส่เขียงก็ได้ อันนี้ไม่ต้องใส่เบิ่งไหมคือจังมือคนเลยทุกคนเนี่ยแหมกินแล้วแอบสยองแอบเสียว แอบเสียวเล็กๆอย่างบักสตรอเบอรี่นี่เวลาเฮาไอ้ กินบ่เบิดมันมันสอบเป็นล่านะทุกคน เพราะฉะนั้น ปั่นแม่มเลยแล้วกัน ปั่นกินนี่แหละนี่ หน่วยใหญ่เฮากะพา พาซี มื้อนี้แม่ตู้คือสิบ่ได้ปั่นดอก มันเบิดแล้วนะรอบก่อนที่เฮ็ดไว้นั่นมันเบิดแล้ว นี่หน่วยใหญ่นี่เฮากะ โอเค นี่ บัดนี้เฮากะมา ตัดเอ ตัดกล้วย นะคะเอาใส่นี้ แน่ไปใส่ละ ทำไปกินไป ให้มาตัวให้เบิ่ง อืม เนี่ยกล้วย กล้วยเฮาก็ดีๆนะทุกคน อ่ะมาทางนี้ นี่เฮาก็มาเห็นแบบนี้เลย นี่ กล้วยบีโอบนไหน ปูแบบไร้สารเพิ่นว่า ส่วนที่มันซ้ำๆแบบนี้กับว่าเป็นอย่างนะครับทุกคนแม่ตู้บ่ทิ้งดอกแม่ตู้เสียดายแม่ตู้จะไปแช่แข็งจริงๆมันก็ก็กินนั่นแหละเนี่ย ถ้ามันอยู่ในตู้เย็นเนาะ กล้วยไม่มีใครมาแช่ตู้เย็นหรอกแต่แม่ตู้แช่ อุ้ยตายได้ซื้อไหม ได้ซื้อไหมมาแม่ตู้แช่ <laughs> แม่ตู้แช่ ดำกระซังมัน ทนได้อยู่ดอก อันผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องกินทอนละอันกล้วยดิบกล้วยดำเนี่ยอย่าสุดทำเหมียนอ่ะได้แล้วก็เหลือนี่เดี๋ยวแม่ตู้ก็สิเอาแหละเฮียจะไม่อยากเฮียเนาะนะ เดี๋ยวแม่ตู้หั่นเอก หั่นเซลลิ ไม่แม่งเผิงแม่สัว มันสิมาเอียงนักหนาเผิงนี่ฮะ อืม เอาพอทำอ่ะทางไล่นี่ ควรที่แม่ตู้จะใส่อ่อนๆนะทุกคน ซึ่งเอาไปผัดก็ได้เลยนะ ด้านนี้แม่ตู้จะแยก เพราะว่า มันได้ไอ้ ได้ไฟเบอร์เยอะ มาเป็นทานอาหารหมูเนาะ <laughs> อาหารหมู เอ้ยมาเป็นทานอาหารหมูว่ะ โอ้ยเพิงเพิงเพิงมาตอมอันไหนคักเนี่ย นี่ เอาไปพัดก็ได้เนาะใส่ปูใส่ปลาอันไหนก็ได้อะอันนี้มันดูสิ น้องเราก็ต้อง มา มาหั่นข้าวหมูกัน อ่ะนี่ก็คือ นี่ก็คือไอ้ ซาลารี่นะคะมื้อนี้แม่ตู้เฮ็ดหลายหลายกะว่าสิกินอีกพูนละฮอดหน้าหนาวมันบ่ถึงหรอกทุกคนว่าแม่ตู้เฮ็ดเทื่อนึงก็ นี่กำแล้วก็อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะเอาบัดนี้เดี๋ยวแม่ตู้สิมาอันหั่น บักไอ้ อะไร นี่ โอ้ของมักตัวนี้ นี่ โอ้ โอ้กรอบดีขนาดนี้ทุกคนเนี่ย ต้องเอาในมันออกก่อนเด้อ เพราะว่าเขาสิไปปั่นในมันก็สิต้องเอาออก นี่ เก็บไปแล้วทุกคนเอ้ย อันอันนี้อาหารนี่บ่แม่นลดน้ำหนักเด้อจ้ะทุกคนไม่ใช่ลดน้ำหนักนะคะแต่ว่า <coughs> แม่ตู้จะเอาไว้ปั่นก็กินปกตินี่แหละทุกคนกินปกติเนาะ โอ้แซ่บ ก็เอามากินแล้วมันแซ่บนะคะทุกคนเดี๋ยวชิมมัน อืม มันได้เนื้อเยอะทุกคน มันได้เนื้อเยอะ มันเฮ็ดให้ละมุนแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างแหละมันก็มันก็ร่วมๆกันนะเนาะ บางคนผลไม้นี่ก็คือว่าจัดตามสบายได้เลยทุกคนตามสบายได้ว่า จัดตามสบายเลยมักไผมักมันเนาะทุกคนเนาะ เออบางคนบอกโอ๊ยบ่เอาฉันบ่อยากกินบักแตงกับตะลูปันเอาบักโม่มาใส่ก็ได้ค่ะทุกคนแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่แม่ตู้จะใส่อันนี้นะใส่โยเกิร์ตแต่ทุกคนแม่ตู้จะใส่โยเกิร์ต แม่ตู้ใส่โยเกิร์ตแล้วก็ ขาดโยเกิร์ตไม่ได้กับผลไม้รสเปรี้ยวนะผลไม้รสเปรี้ยวก็เป็นพวกบักหนอกบักนัด ไม่อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยเหมือนกับมัน ก้วนมันปะนะเอาก้วนมันก็ก้วนมัน นี่ ก้วนมันปะนะอ้าวก้วนกับก้วน ผลไม้เนี่ยควรจะหลากรสนะคะทุกคนบ่แม่นหวานกับหวานไปน้ำกันแต่ว่าคันผู้ใดมักหวานน้ำกันก็เอาแล้วแต่เธอสิเฮ็ดเอาแต่สำหรับสูตรแม่ตู้เนี่ยแม่ตู้สิ แม่ตู้จะเอาร่วมมา ซับแห้งหลายดังไปหอดของข้างล่างเขาด่าแม่แต่บ่ ด่าโลบ่ได้ยินดอก ว่าเป็นหอดสี่ทุ่มเนาะเออก็สิมาเป็นตาห้องใส่กันไหม เออสี่ทุ่มก็ว่าไปอย่างนึง เดี๋ยวไปแช่เย็นไว้ ทุกคนซ่อมเบิ่งบ่ว่า ข้าวเขาแช่เย็นน่ะหลายๆคนน่ะแช่จนลืมก็มีเด้แช่จนลืมแหม อืม มาดูก็เอาละมุนมาปั่น ละมุนปั่นอร่อยมากค่ะ อืมเนี่ย นี่โอ้แซ่บ ทำไปกินไปนี่ มาเด้อมาเด้อ หั่นข้าวหมูที่แม่ตู้ปะติ <laughs> แม่ตู้หั่นข้าวหมูจ้ะทุกคนอ่ะ เรียบร้อย ยังบักนัด อืม ไปยังไงดีเอา บักนัด เอา บักนัดกัน อ่ะ โอเคบักนัดนี่ก็หวังว่ามันสิ โอ้ยถ้าถ้าบักนัดบ่บ่ช้ำนี่แม่ตู้คือสิ อ่ะพอได้อยู่ทุกคนนี่พอได้อยู่เนาะ แม่ตู้หั่นข้าวหมูบ่เหรอ นี่แต่ว่ามันมันสีส้มนะทุกคนเนี่ยมันมันกรอบๆบักนัดบ่ได้ช้ำแห้งน่ะ มื้อนี้มันมีแต่หน่วยมันหน่วยแบบนี้นะ อืม ได้ความส้มแล้วทุกคน บ่เป็นหยังเพราะว่า บ่เน้นความหวานน้ำตาลตอนปั่นแม่ตู้ก็บ่ใส่น้ำตาลนั่นนะ อืม แม่ตู้ก็บ่ได้ใส่น้ำตาลเนาะแม่ตู้ก็กินเลย เพลินๆครับเพลินๆ โอเคเดี๋ยวทุกคน วันนี้เขากัเขาก็ได้ครบแล้วเนาะหกอย่างเลยนะคะผลไม้แม่ตู้หกอย่าง นี่ มะแตง มักนัด มักซาลารี่ แล้วก็ กล้วยแอดแบร์องุ่น เท่ากับใส่ถุงเดี๋ยวเบิ่งเด้อจุ่มน้ำก่อน สิร่วมก็ได้นะคะทุกคนแต่ว่าแม่ตู้จะร่วมกันนะคะใส่ถุงปูขา นี่ ถุงซิปล็อก นี่ พอเขาได้แบบนี้แล้วเขาก็ส่งเลย อืม บางคนก็จะสิมันก็สิกลายเป็นผลไม้รวมเลยนะคะทุกคนเป็นผลไม้รวม นี่ โอเคจ้ะ มันก็จะอยู่ด้วยกันเลย เมื่อคืนแม่ตู้ฝันดีดี ฝันไปถือเลข ฝันว่าจะถูกหวยถูกหวยรวยเบอร์ โอ้ อันนี้เฮ็ด นี่มันอันผลไม้หรือว่ากระสอบข้าวสารหน่อยเนาะ <laughs> ทุกคนกันมันโพดทุกคนกะกับแบ่งเรื่องสงสัยแม่ตู้สีแดงมันหลายคักกว่านี้ อ่า บางทีแม่ตู้สีแดงทุกถุงก่อน โอ้ยมีอยู่สามถุงหนึ่งผู้ขานะกระยามัน สามถุงก็ได้ที่เก่าละ วิธีการแบ่งบ่ยาก ขวดนี่กระสอบกระสอบข้าวสารเนาะ นี่มันกระสอบข้าวสาร นี่ได้คนละครึ่ง นี่ นี่อ่ะ โอเค เหลือเหลือตัวนี้อ่ะมา สิบโลไปตู้มีอยู่สามอันก็สามถุง ผสมกันด้วยจ้ะทุกคน มันจะได้ กลายเป็นผลไม้รวมเนาะหรือผู้ใดสิ ผู้ใดจะบ่ผสมกะกะแล้วไปนะคะทุกคนวันนี้แม่ตู้ซื้อทั้งเบิดนี่กะ ราคากับพ่อทนนะบักแอดแบร์สามยูโร บักองุ่น บาทเจ็ดสิบเก้า เรียบร้อยจ้ะ อย่าให้มันโป่งเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันสีบอเอะ ต้องให้มันแปะๆนะทุกคนให้มันแปะๆเลย อ่าแปะๆแบบนี้ จ้ามันแปะๆแบบนี้ มันนี่คือกัน มันนี่ก็แปะๆไล่ลมออกเลย แปะๆ โอเค เรียบร้อยอ่ะเห็นหน้าแม่ตู้ เงาเนี่ยจักน้อยหรือบ่น้อยล่ะมันแข็งๆเลยล่ะเดี๋ยวแม่ตู้ไปก่อนเด้อบัดนี้ให้ฉันมาพอกันไหมไปก็พร้อมกับ เดี๋ยวแม่ตู้สิแบ่งเป็นเดี๋ยวแม่ตู้สิแบ่งเป็นสองคลิปดอกคันมันยาวโพดนะคะซึ่งก็สิมาบอกว่าแม่ตู้เฮ็ดแบบนี้นะคะเนี่ย โอเคจ้ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะอย่าลืมว่าตายพี่ดีกว่าตายจอยโอเค